ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับผม มื้อนี้บ่แม่นอ้ายแบงค์พาเที่ยวเด้อครับมื้อนี้ มื้อนี้ เฮาได้ฤกษ์ดีแล้วเฮาสิ ทำช่องเกี่ยวกับตกปลาครับผม เปลี่ยนชื่อเป็น Bank Street Fishing นะครับ มื้อนี้เนี่ยเฮาจะพามาล่าปลาคอครับผม นี่ไม้นี่ ปลาคอนี่คือสิหลายครับครับ ไม้นี่น้ำบริเวณนี่ครับ มีมุม มุมหลายๆเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งกันว่า ปลาคอเนี่ยมันสิอยู่หม่องจังไดเนาะครับ มื้อนี้ก็มีเบ็ด ของผมเนี่ยราคาแบบถูกๆครับ เอาลองมามาเบิ่งตัวนี้ก็หกร้อยกว่าบาทครับ นี่ครับกับตัวหนึ่งก็ราคาถูกๆคือยังไงครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นเบ็ดแบบว่า พับได้เอามาลองเบิ่งครับผมสองร้อยกว่าบาทครับ ว่ามันสิแตกต่างกันบ่ เดี๋ยวไปลองเบิ่งกันครับผม นี่ครับก็สิ ก็สิพาไปตกปลาครับเนี่ย นี่ทำเลเฮาโอ้ยปลาหกกระดอครับพี่น้อง ปลานี่แบบ เป็นงูหลายครับ นี่ละหมองปลาคอมันอยู่ เฮาก็ บุกไป เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่ง ทำเล ตกครับ บุกปลาจากหน่อยช่วงนี้ อันนี้ก็ ตกได้ครับโอ้ย อันนี้ก็ตกได้ครับถามเจ้าของเพิ่นแล้วเพราะว่าเพิ่นบ่ค่อยได้หัวซาปานใดครับทีจังซี่เพิ่นปล่อยล่างเลยครับ หม่องเป็นเป็นหม่องก็ยังแบบปลาคอชุกชุมเนาะหม่องจังซี่ก็ได้ ขออนุญาตเจ้าของนะครับ เพิ่นบอกว่าตกได้อยู่เอาเลยว่าซั่นว่า เฮาก็เลย มาจัดเบิ่งจักหน่อยกันนะมื้อนี้ปลาคอหม่องนี้ ครับผม อู้หม่องนึง นี่ครับพี่น้อง ทำเลนี่ก็หมอครับไม้นี่ เพราะว่า เนี่ยหมองจังเสียครับ ปลาคอเนี่ยมันสิมักอยู่ปลาปางสิเด้ ตามที่ผมไปศึกษามาดอกว่า ผมก็มือใหม่ครับมือใหม่หัดตก ก็ จังใดก็ลองเบิ่งกันครับเนี่ยเนี่ยทำเลจังซี่แหละที่ผมไปเบิ่งมามันอยู่แบบปลาปางสิเนาะ มันสิมักหลีอยู่น้ำปลาตัวปลาคอ เฮาก็สิ เนี่ยครับทำเลนี่แต่ว่ากับปลาแต่ว่ากับหญ้าหลายอยู่เป็นตะเบ็ดของครับโอ้ย มื้อนี้ก็เอามาสองสองอันสองเบ็ดมาลองเบิ่ง ว่ามันต่างกันปานไหนเนาะครับ นี่ผมสิพาไปเบิ่ง ทำเลหนึ่งที่เบิ่งไว้ครับเป็นตะตกคักงามครับอย่างงามเลย พูดหาป้าก็ได้ ป้าครับอยู่ดิ เนาะ โอ้ นี่นี่มองนึงอ่ะ สวยเลยมองนี่เนี่ยครับปลาคอ ผู้ใดท่านในหูเอ้า ท่านในหูนี่ครับปลาคอที่อยู่หมองแบบจังซี่ ผมกับมือใหม่เนาะลองเบิ่ง ว่าสิเป็นยังไงมื้อนี้ นะครับ หมองนี้อีกหมองนึงเนาะ แล้วก็มา นี่นี่หมองนี้ก็สวยครับ ทำเลนี่เบิ่ง โอ้ย ก็ยังสิเป็นน้ำวะ นี่นี่มองนี้ก็ใช้ได้ครับนี่ ทำเลนี่ สวยเลย โอ้ห่อนอยู่ด้วยเนี่ย นี่มองนี้แห้งงามครับนี่มองนี้เป็น นี่มองนี้คือครับที่ผมเบิ้งอ่ะ เพราะว่ามัน เข้าไปนี่สุดยอดเลยครับเบิ้ง นี่เพราะถ้าเข้ามา นี่ครับมุมแบบ กว้างดีแล้วนี่มุมโอ้สุดยอดเลยครับ สวยงาม ตามท้องเรื่อง มื้อนี้เขาก็สิมาลองเบิ่งเนาะ ว่ามันสิได้หรือบ่ได้เนาะมื้อนี้ มาลองเบิ่งครับ จังใดก็ติดตามต่อไปครับผม ตกปลากัน ชมกันตกปลากันต่อไปครับผม โอเค let's go นี่ครับพี่น้องตอนนี้ก็ เป็นการเตรียมอุปกรณ์ครับผม ก็พร้อมตกเนาะตอนนี้เนาะ ก็เตรียมนี่ครับอุปกรณ์เขา สิมี กบยางครับ โอ้ยตกยากครับ นี่ครับ บ่รู้หรอกว่ายี่ห้อใดผมซื้อมาก็ ลองไปแกล้งเด่นเบิ้งมือนั่นนะก็ ถืองับขาไปครับขาหาย นี่เหลือแต่อันนี้มันครับ เห็นสวบดีกันเลย จัดยุ่มหนีเบิ้งกัน มือนี้ครับ ก็ลองเบ็ดถือครับเบ็ดถือ สองร้อยครับสองร้อยก็ซิดได้แล้ว <laughs> บ่ต้องไปซื้อแพงครับ เอามาลองเบิ่งกันนะครับดีว่าดียังไงเดี๋ยวสิ รีวิวบอกครับว่ามัน โอเคยังไง ก็ราคามันเนาะสองร้อยพร้อมลอกก็ถือว่าถือคัก ครับเนี่ย นี่ครับผมก็ใส่ เนื้อปลอมเบิ่ง ก็น่าจะตกได้เหมือนกันนะเนาะสองร้อยเนาะ ก็ คันถามว่าทนว่าก็คิดว่าสิบ่ทนซ้ำ อันละแพงๆแหละครับแต่ว่าก็พอแก้ขัดได้เนาะสองร้อย <laughs> นี่ครับไปลองเบิ่ง โอ้ โอ้ย เอ้ย เฮ้ย แม่งเลย เกี่ยว เฮ้ย ปลาเยอะ โคตรเยอะ โอ้ เพื่อนกูบุกคักแท้เนาะ สู นี่ไงตัวดี โอ้ หันบนลงมานี่คือสิ่งนี้จะขาดกับขาดวะ โอ้ โอ้ยเร็วโพด โอ้ยเสียดายเถอะวะ นี่นะครับผม จัดไปหนึ่งแต้ม สุดยอดสุดยอด โอ้ ได้หนึ่งแต้ม อยู่ในหนึ่งก้อน เฮ้ย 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 โอ้โหไงวะ โอ้ โอ้กดถ่ายมาทันพี่น้องว่าหัน เสียดายแฮกว่าได้เบิ่งตอนมันกิน <laughs> โอ้เหี้ยตัวบักไง เลือดสาดเลย เกียบมันหลุดแล้วเนี่ย โอ้ ถือว่า สำเร็จครับมื้อนี้ โชคดีอยู่ได้บักไงหนึ่ง แต่แต่มื้อเช้านี่ก็มีบักน้อยหนึ่งครับ ได้บักน้อยหนึ่งเราท้ายไว้อยู่แต่ว่าอันนี้รอบบ่ายมามาได้บักไงหนึ่งครับ เนี่ย ไงครับโย เดี๋ยวซ้ำพีเลย โอ้ยเสียดายทายว่าทันเดี๋ยวเบิ่งตอนกินก็ยังดีครับพี่น้องถือว่าสำเร็จหนึ่งเอ่อสองแต้มครับวันนี้ครับ นี่กบยาง ง่ายๆครับ มือไม่หัดตีเดี๋ยวครับนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วครับผม สุดยอด โอ้ยบักยางไงวะ คักอีหลี โอ้ จนจมน้ำเนาะดึงมาบ่นั่นเลยจมอย่างเดียวเลยเนี่ยว่าแล้วมันต้องตัวใหญ่หักกว่า โอเคครับ เห็นผล โอเค สำหรับมื้อนี้นะครับ กับบ่แม่นว่า สองแต้มเนาะครับ ก็เป็นสามแต้มเด้ครับมื้อนี้ อีกปรากฏว่าอีกตัวหนึ่งน่ะผมไป ไอ้ตกอยู่หม่องอื่นมาครับอีกหม่องหนึ่ง มันเลย ฟุกได้มาตัวหนึ่ง ก็เลยเป็นสามแต้มครับมื้อนี้ โอ้สามแต้มสำหรับมือใหม่นี่ก็บ่ธรรมดาเด้ครับ นี่ตัวใหญ่บักใหญ่หนึ่ง ห่วยคือทรงแบบเป็นสีสีตายแล้วครับตัวใหญ่นี่ก็ได้คือกินเขาเลิกหลาย ก็ได้ โอ้ นี่บักน้อย บักน้อยอีก พองามๆอุ้ยอุ้ยนั่นนั่นนั่น พองามๆพอต้มก็แซ่บพอป่นก็แซ่บ ประมาณเนี่ยต้มก็แซ่บป่นก็ดีจังสินะแบบพอหวานๆโอ้ย ไก่น้ำโพดเดี๋ยวมันสิลงน้ำ นี่อีกบักนึงครับอีกอันนึงได้โอ้ย บ้า คือดิ้นดีเถอะวะ คือโอ้ย หลุดลงน้ำซะเนาะหรือว่าได้กินซะอยากโชว์หลาย <laughs> นี่ครับตัวนี้ก็พองามๆใส่เดียวกันครับใส่คล้องก็สิประมาณนี้ครับ หลายๆหม่องก็สิประมาณนี้ได้ใส่คล้อง แต่ว่านี่ตัวนี้ฟุกได้มาตัวบักใหญ่ครับ ใหญ่ฮักอีหลีตัวนี้ เฮียคือแบบบ่เคยได้ใหญ่ปานนี้นะ ก็เลยสรุปว่ามื้อนี้ได้สามแต้มครับมือใหม่สำหรับสามแต้มนี่ก็ โอ้บ่ธรรมดาครับพี่น้อง ถือว่าประสบความสำเร็จครับ มันก็สิมีเทคนิคมีหยังอยู่ อยู่วิธีตกก็ได้ครับบ่แม่นว่าผู้ใดสิตกได้เด้ปลาคอก็ตกยากคือกันครับ ตกยากคักอีหลี ผมตกตั้งแต่เช้าจนฮอด เที่ยงฮอดบ่ายจนว่าโอ้ยหน้าแหล่หน้าดำก็ยัง อันนั้นครับก็ยังตกก็ยังแบบบ่ค่อยกินเด้มันต้องมีจังหวะมันพอดี แม่มตัวใหญ่หงายท้องหรอคือสิตายหรอเบิ่งทรงคือยังสิได้ต้มมื้อนี้ครับ เบิ่งทรงแล้วนี่มันสิเหม็นก่อน จังใดก็ ฝากติดตามได้เด้อครับผู้ใดอยาก เอ่อ ให้ผมไปตกเบ็ดไสหรือว่าหยังก็คอมเมนต์ข้างล่างคลิปได้ครับผม แต่ว่ามื้อนี้ก็ถือว่า โอเคครับสามสามตัวสำหรับมือใหม่นี่โอ้สุดยอดครับแล้วที่นี่ ขอขอพี่น้องเป็นกำลังใจกด แชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ นะครับ ช่องผมให้แน่ ตอนนี้เขาก็เปลี่ยนช่องใหม่เป็นชื่อว่า Bank Street Fishing นะครับบ่แม่นไอ้แบงค์พาเที่ยวคือเก่าเด้อครับบัดที่นี้เขาสิมาเป็นสายตกปลาแล้ว เป็น Bank Street Fishing นะครับจังไดก็ฝากพี่น้องเป็นกำลัง เชียร์กำลังเป็นแรงใจให้ผมเนี่ยเฮ็ดคลิปนะครับผม สำหรับมื้อนี้นั่นก็ขอลาไปก่อนครับผมแดดก็ร้อนแล้วขอเวลาไปเฮ็ดแนวกินก่อนครับได้ต้มปลาคอแล้ว พอกันไหมใน อี พี หน้าครับผม สำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ